ราคาของเจ้ารถเข็น Blackdeer นี้อยู่ที่ 3,200 บาทนะ ใช้งานเองรีวิวเองไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวัสดีครับ ผมเฟรมนะครับ จากช่อง FB FreeDay วันนี้เราเอารถเข็น Blackdeer เป็นรถเข็นที่เราใช้เองตอนไปแคมป์นะครับ เอามารีวิวดูว่าสเปคมันจะเป็นยังไงขนาดกว้างคูณยาวคูณสูง แล้วก็รับน้ำหนักได้เท่าไหร่เนาะไปดูกันครับ ตัวรถเข็นก็จะมีแผ่นรองภายในรถเข็นมาให้นะครับ แผ่นรองก็จะมีโลโก้เขียนว่า Blackdeer นะครับ วัสดุแข็งแรง น่าจะเป็นเหล็กอยู่ข้างในนะครับ หนักอยู่ ไปก่อน แล้วก็ เราก็ต้องเอา ซองที่คลุมรถเข็นออกนะครับ รูดซิปตรงนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็ดึงขึ้นเลยครับ ตรงตัวรถเข็นก็จะมีสายรัดตัวรถเข็นนะครับ สายรัดรอบคันเลย ก็คือ จะเป็นแบบตีตุ๊กแกนะครับ แกะตีตุ๊กแกตรงนี้ออกครับ นี่ แล้วก็ปลดสาย จากช่องปั๊บ เรียบร้อย ยืดดึงออกเลยนะครับ ต่อไปก็ใส่แผ่นรองใต้รถเข็นนะครับ นี่ ไปเลย ติดตัวผ้ารถเข็นเข้ากับโครงนะครับ นี่จะเป็นตีนตุ๊กแก ปึ๊บ มันจะมีทั้งหมด2ด้านนะครับ แล้วก็ติดทั้ง2ด้านเลย ตรงบริเวณที่จับรถเข็นนี้จะดึงออกได้นะครับ ดึงขึ้นมาก็จะสูงประมาณนี้ครับ ส่วนเวลาจะเก็บเนาะก็กดปุ่มสีแดงๆตรงนี้แล้วก็ผลักลงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของเจ้ารถเข็น Blackdeer นะครับ รถเข็น Blackdeer นี้ เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ทั้งหมด 80 กิโลกรัมครับ ตัวรถเข็นเองจะหนัก 8.4 กิโลกรัมครับ จะมีอยู่สีเดียวนะครับ ก็คือสีที่เราเห็นในภาพในรูปนี้นะครับ วัสดุ ทำจากโครงเหล็กครับ โครงเหล็กหนาแข็งแรงนะครับ ส่วนตัวผ้าของรถเข็น Blackdeer นะครับ จะเป็นผ้า 60D Oxford Cloth นะครับ ทนทานต่อการฉีกขาดนะครับ ถือว่าหนาพอสมควรครับ ตัวผ้า ใช้ได้เลยครับ วัสดุเป็นโครงเหล็กนะครับ จะเป็นรอยที่เขาทำมาตอนพับมันจะได้เข้าร่องพอดีนะครับ อันนี้ผมก็ใช้งานมาบ้างแล้ว ตัวล้อก็ใหญ่ครับ แข็งแรง ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนยางนะครับ ยางบางๆ เวลาเข็นก็รู้สึกนิ่มๆอยู่ครับ ไม่มีที่ล็อกล้อนะครับ ซึ่ง บางยี่ห้อเขาอาจจะมีที่ล็อกล้อมาให้เนาะ ตรงด้ามจับของรถเข็น Blackdeer นะครับ เวลาเราลากรถเข็นเนาะ เราก็สามารถ ดึงหรือว่างอลงอย่างนี้ได้นะครับ นี่ เราก็ลากรถเข็นได้เลย ส่วนด้านใต้ของรถเข็น Blackdeer นะครับ ก็จะเป็นโครงเหล็กครับ เป็นเหล็กที่หนาแล้วก็แข็งแรงครับ ตรงนี้มัน ไม่ใช่รอยยุบนะครับ เขาน่าจะตั้งใจทำเวลาแบบรถเข็นพับเนาะ มันจะได้เข้าล็อกได้พอดี แต่บางทีมันอาจจะดูขัดตานิดนึง ดูฝั่งนี้มีหมดเลย นี่นะครับ ต่อไปเรามาวัดความยาวภายในของตัวรถเข็นกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้เพื่อนๆดู ความยาวภายในอยู่ที่ 89 เซนติเมตรครับ ต่อไปวัดความกว้างครับ ที่ประมาณ 46 เซนติเมตรครับ ต่อไปความสูงของตัวรถเข็น Blackdeer นะครับ จากข้างในนะครับ 31 เซนติเมตรครับ ต่อไปวัดความสูงภายนอกของตัวรถเข็นนะครับ 54 เซนติเมตรครับ วัดความสูงจากล้อถึงที่จับตรงนี้นะครับ ความสูงอยู่ที่ 89 เซนติเมตรครับผม สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนการจัดเก็บรถเข็น Blackdeer นะครับ ขั้นแรกก็คือเอาแผ่นรองที่อยู่ในรถเข็นออกมาก่อนนะครับ แล้วก็พับเก็บนะครับ พับปกตินี่นะครับ พับทบไปทบมา ครับ แล้วก็แกะผ้าที่มันล็อกตัวรถเข็นกับโครงออกก่อนนะครับ แกะเลย อยู่ 4 อันนะครับ พอแกะผ้าเสร็จแล้วเราก็ดึงตรงกลางนะครับ ดึงตรงที่มันเป็นที่หิ้วนะครับ ดึงเข้ามาเลยครับ ปั๊บ แล้วก็เราก็ดันช่วย ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม เก็บตัวด้ามจับนะครับ โดยการกดปุ่มสีแดงปั๊บ แล้วก็ผลักลง ปั๊บ โอเค ลงมาแล้ว ส่วนล้อเราพยายามเก็บให้มันเข้าไปข้างในนะครับ รัดสายตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันอยู่กับที่นะครับ โดยการ ดึงอ้อมมาเลยครับ ดึงทับไปเลย สายรัดตรงนี้นะครับ เราก็เอาอีกด้านหนึ่งสอดนะครับ สอด เราก็ลูดครับ พอลูดแล้วรถเข็นมันก็จะ รัดเข้ามานะครับ มันจะเป็นตีนตุ๊กแกตรงนี้นะครับ พอเราดึงเสร็จปุ๊บ เราก็เอาตีนตุ๊กแกแปะเข้าไปเลยครับ ปั๊บ เท่านี้ก็จะอยู่แล้วครับ หลังจากนั้นก็รูดซิปครับ ตรงตัวรถเข็นจะมีช่องไว้เก็บแผ่นรองใต้รถเข็นนะครับ คือช่องนี้เนาะ เราก็นำแผ่นรองใต้รถเข็นที่เราพับเก็บไว้สอดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นการรีวิวรถเข็น Blackdeer นะครับ ราคาของเจ้ารถเข็น Blackdeer นี้อยู่ที่ 3,200 บาทนะ ลองเอาไปพิจารณาดูได้ครับ รถเข็น Blackdeer